พอแล้ว
เราจะมานับ1 ถึง 10กันมานับจำนวน นักเรียนที่มาวันนี้นะคะเอาพี่ยุกิ
หนึ่งสองสอง
เฮ้ยพี่น้ำเหนือยังไม่ถึงคิวเลยเอาใหม่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด
ฮะยังไม่ถึงน้องเตเลยเอาใหม่เอาใหม่นั่งตัวตรงนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้ว
ตรงแล้วค่ะเอาใหม่พี่ยุกิ
หนึ่งสอง
โอ้ยน้ำเหนือยังไม่ถึงน้ำเหนือเลยเอาใหม่ มีสติสิลูกเอามือกอดอก
นั่งอก
โอมะนาวไว้อึ๊บ เอาใหม่
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
อะไรเท่าไหร่น้ำขิงน่ะ9แล้วก็อะไรคะ
หนึ่ง
9แล้วก็อะไรคะ
สี่ห้าไปสิบ
9แล้วก็10เอาใหม่อ่ะน้ำขิงใหม่นะน้ำขิงเริ่มจากน้ำขิง นับ หนึ่ง
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
มาทั้งหมดกี่คนคะ มาทั้งหมดกี่คน10 คนเก่งมาก